นี่รุ่นเด็กเลย หลายคนเนี่ยน่ารักนะคะ แต่มีอยู่คนนึงเนี่ยโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ
โอ้
เนี่ยค่ะ
โฮ
ผู้เข้าประกวดนะคะ คนอื่นเขาแบบโชว์เต้นเพลงหมูเด้ง
ค่ะ
แต่ทุกสายตาจับไปที่น้องเปียโนค่ะ 4 ขวบ 8 เดือน ดูสิคะ
ครับ
ออกสเต็ปออกลีลาไม่ห่วงสวยมันทะลุเวทีมากอะ
เนี่ย
เจ้าตัวเนี่ย
ท่าเหมาะกับจังหวะเพลง
ใช่ค่ะดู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 
เออ
เอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ชุดไม่เป็นอุปสรรคเลยนะคะ
ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ คือเจ้าตัวรอคิวนะคะ ก็คือว่ารอเพื่อนคนอื่นนะขึ้นโชว์ไปก่อน
อืม
แต่ตัวเองก็เต้นตลอดนะคะ ไม่มีลดเลยนะคะ พลังคุณแม่เองถ่ายคลิปไปขำไปค่ะ น้องเป็นตัวแทนชั้นอนุบาล 2 เข้าประกวดหนูน้อยนพมาศของโรงเรียนวัดบางบัวทองที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี นี่คือรอคิว จากนั้นน้องขึ้นโชว์ร้องเพลงลอยกระทงค่ะ จนในที่สุดกรรมการเนี่ยแพ้ความน่ารักจริง ๆ ค่ะ ก็เลยต้องมอบรางวัลชนะเลิศหนูน้อยนพมาศให้น้องไปครองค่ะ
ค่ะ
ชาวเน็ตก็แซวนะคะว่าโอ้ตายแล้วผมเผ้าเปียกไปหมดเลยเพราะว่าน้องเนี่ยเต้นทุกเพลง
ยังไงครับ ครับ อ
อื
มันมาก
า
ม
ความมั่นใจกล้าแสดงออกให้ที่หนึ่งน่ารักอ่ะวอร์มรอไปก่อนนะคะ ข้างหลังมันกว่าข้างหน้าเยอะเลยนี่หลายคนก็เลยเข้ามาแซวคือน้องเนี่ยเต้นไม่หยุดจริงๆอะค่ะ
เออ โอ้โฮไม่รู้เสร็จจากงานไปนี่กลับบ้านต้องสลบแน่ๆเลย
เออ
ก็ถ้าเปิดเพลงเต้นได้อีก
โอ้
อา
แรงดี
อันนี้นพมาศใช่ไหม
ค่ะ
ยังอยู่ในงานนพมาศแต่ทีนี้